สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกับเช้านะคะ วันนี้วันอังคารแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ4 สิงหาแล้วนะคะ ก็เข้าสู่เดือนแห่งเขาเรียกว่าวันเดือนแห่งความรักนะคะ ก็เป็นของวันแม่นะคะ ก็น้องๆหนูๆนะคะ ท่านใดนะ หรือว่าพี่ๆนะคะ ท่านใดนะคะที่แบบว่า ไม่มีเวลาดูแลท่านนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเดือนสิงหานะคะ เดือนไหนก็ได้นะคะ ก็สักวันหนึ่งนะคะสละเวลาไปดูท่านสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า เรามีแม่อยู่นะคะ ดีแล้วนะคะ ดีกว่าบางคนที่ไม่มีแม่นะคะ แล้วอยากจะกอดอยากจะหอมนะคะทำได้ก็ไปรับไปกอดไปหอมท่านนะคะ สักครั้งหนึ่งนะคะเนาะเขาแค่เห็นหน้าเราเขาก็ดีใจแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินเนาะ ก็สู้ๆค่ะ เขาบอกว่าวันนี้นะคะ หนูก็ลืมบอกไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องนะคะ มีข้อมูลดีๆเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะคะ เมื่อวานเป็นไงบ้างคะ ก็สำหรับเรานะคะ นะเรามาแล้วนะคะ ก็เข้านะ ลองไปดูได้นะคะ เข้าวิ่งเข้ารูทนะคะ 3มานะคะ ก็ยังดีนะ ก็ได้กันไปนะคะ ต่อมานะ เราก็จะกลับมาเข้าคำคมดีกว่านะ เขาบอกว่า บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่า เหมือนแบบให้ความจริงใจกับใครไปสักคนหนึ่งเราไม่ได้กลับมาใช่ไหมคะ จะทำให้รู้สึกแบบ ทำไมอ่ะฉันทำผิดอะไร ฉันว่าฉันดีกับเธอแล้วนะทำไมเธอไม่ดีกับฉันใช่ไหมเขาบอกว่าไม่จำเป็นนะคะคุณเชื่อไหมคะว่าคนที่จริงใจนะคะ ทุกอย่างนะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่ไม่จริงใจนะสุดท้ายก็จะเจือนเขาเรียกว่าจะแบบหายไปตามกาลเวลาค่ะ เนาะก็อย่างที่บอกแหละค่ะ อย่าไปสนใจนะคะ เขาไม่จริงใจแล้วคบคนใหม่นะคะนะเพราะว่าหนึ่งถ้าเราจริงใจเขาเขาไม่จริงใจก็ เขาก็จะหาคนที่จริงใจกับเขาไม่ได้ เนาะอ่ะสู้ๆกันต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องตอนนี้ก็ หลายๆจังหวัดนะคะ ก็มีน้ำท่วมนะคะ ก็สู้ๆสู้ๆนะคะบอกอะไรไม่ได้เลย ต้องบอกว่าสู้ๆกำลังใจคือสิ่งที่ดีที่สุด ก็ส่งกำลังใจไปช่วยกันเยอะๆนะคะเนาะเพราะว่าเราก็เป็นเหมือนพี่น้องครอบครัวเดียวกันนะคะ ชาวไทยเหมือนกันนะคะ ไทยไม่ช่วยไทยนะคะ ไม่ส่งกำลังใจให้กันแล้วใครจะช่วยเราใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ช่วงนี้ก็ซื้อธูปหอมไล่ยุงกันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า ช่วงโรคมาอีกแล้วโรคใหม่อีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับยุงนะคะ กัดแต่ก่อนจะเป็นยุงลายนะไข้เลือดออกนะสมัยนี้เป็นยุงอะไรสักอย่างนี่แหละ แบบว่าที่แบบ เปลี่ยนชื่ออีกแล้วอ่ะเปลี่ยนชื่อไป เหมือนแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราอย่างที่บอกต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้มันแข็งแรงเนาะ วันนี้ก็พูดไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมา วันนี้หนูออกกำลังกายนะ <laughs> เป็นวันแรกนะคะสำหรับการออกกำลังกายสุขภาพที่ดีนะคะ เรามาดูซิคะว่าเมื่อวานเนี้ยเดี๋ยวหนูจะพูดอย่างนี้ดีกว่าลาวสตาร์ดีกว่าฮานอยและฮานอย VIP สุดท้ายดีกว่านะคะเพราะว่าลาวสตาร์เนี่ยออกช่วง4 โมงนะคะแล้วก็ ฮานอยออกช่วง6 โมงแล้วก็ VIP ออกประมาณทุ่มครึ่งนะไล่ไปตาม step ดีกว่าเดี๋ยวพี่ๆจะงงกันนะเรามาดูสิคะว่า เมื่อวานนะคะวันจันทร์เนาะ วันที่3ลาวสตาร์3ตัวบอก4 2 1 5ล่างออก59นะคะเข้าวิ่งนะคะ วิ่งรูทนะคะ9มานะคะตัวรองนะคะก็ยินดีด้วยเนาะอ่ะต่อมานะวันนี้วันที่4นะคะ สิงหานะพี่ๆก็อย่าลืมอย่างที่น้องบอกนะคะว่าให้จดกันไว้ด้วยนะคะจดตามกันไปด้วยนะดูตามกันไปด้วยเนาะอย่าดูเพลินนะคะนะ เช้านี้ยิ้มแล้วหรือยังนะคะยิ้มเยอะๆนะคะจะได้ลดอายุนะคะเห็นพี่ๆอาจจะมองว่าเฮ้ยน้องเอ๋อารมณ์ดีนะคะสวยสดเขาเรียกว่าสดใสนะคะทุกๆวันเลยอ่ะ พี่ๆก็ทำได้ค่ะยิ้มแค่ยิ้มเท่านั้นเองนะอ่ะ ยิ้มชีวิตเปลี่ยนนะคะเพราะว่าคุณจะอารมณ์ดีนะแล้วก็จะมีความสุขในการ ก้าวแรกนะคะของวันนะคะมีความสุขทุกๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นงานนะคะเพื่อนนะคะก็ถ้าเราอารมณ์ไม่ดีไม่มีใครเข้าใกล้เราหรอกค่ะเนาะ มาค่ะวันที่4ลาวสตาร์เด่น9ลอง0อาจจะเหมือนเมื่อวานนะอย่างที่บอกแหละค่ะว่าสูตรคล้ายๆกันนะตัวเน้น94 98 91ลอง09 01 05กัน96 04 3ตัวกันต่อนะคะ796 194 098ก็ลาวสตาร์ก็ผ่านไปแล้วต่อกันด้วย ลาว พูดผิดอีกแล้วฮานอยเมื่อวานหลุด แต่ก่อนนี้เมื่อวานก่อนนี้เข้านะคะเรามาดูลุ้นกันซิว่าวันนี้จะมาหรือเปล่านะคะ จากตามสูตรนะคะที่คำนวณไว้เป็นแนวทางท่านผู้ชมก็ มั่นใจนะคะมั่นใจทุกวันแหละค่ะสู้ๆกันไปนะคะ วันที่3เมื่อวานนะคะฮานอย3ตัวบอก8 3 6ล่างออก39นะ สำหรับฮานอยวันที่4สิงหา2563เด่น1รอง2เน้น19 10 18วันนี้อาจจะแบบว่าเป็น background ดินก็ได้นะคะ คนเรานะคะมาจากดินนะคะ อ่ะต่อมาตัวรองเนาะ21 23 27กัน13 28 927 019 918 นะก็จบลงไปแล้วนะคะกับลาวสตาร์ฮานอยเนาะ ต่อกันด้วยฮานอย VP นะคะวันนี้ก็จะมาเร็วนะก็จะไม่มีค่อยมีอะไรพูดหรอกค่ะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกแหละก็อยากจะให้พี่ๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะคะกาดอย่าตกนะคะประเทศอื่นเขาแบบยอดพุ่งนะคะทะลุเลยเป็นล้านเป็นแสนนะคะแต่ของเราเนี่ยยังควบคุมได้นะคะเราก็อย่าปล่อยปละละเลยนะอย่าไปสนใจข่าวอะไรมากมายนะคะ ข่าวบางข่าวนะคะ ก็เชื่อถือได้นะบางข่าวก็เราต้องใช้วิจารณญาณนะคะในการ คิดเองนะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่หนูบอกแหละช่องหนูเป็นช่องที่ บอกแต่ความจริงนะคะก็คือว่า วันเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่าเลขจะเข้าไม่เข้านะแต่หนูบอกเสมอว่า เราไม่เคยโกหกนะคะหรือว่าหลอกลวงนะคะก็คือเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเราไม่ได้หวังผลประโยชน์จากพี่ๆนะคะเนาะพี่ๆได้กันเราก็ดีใจนะคะได้กัน แค่เราขออย่างเดียวไปทำบุญนะทำบุญเยอะๆทำบุญให้พวกเราด้วยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยพวกเราก็ มีความสุขแล้ว ไม่จำเป็นการทำบุญไม่จำเป็นต้องรอให้เขาแบบ เขาเรียกว่าเสียชีวิตนะคะเราทำให้ตัวเราเองก่อนใครที่ดวงไม่ดีนะหนูบอกเลยหนูแนะนำเลยนะใครที่ดวงไม่ดีนะทำอะไรก็ไม่ขึ้นเหมือนมีขัดลาภตลอดหรืออะไรเงี้ยแนะนำให้ปล่อยปลาหน้าเขียงปล่อยปลาหน้าเขียงอะดีที่สุดนะคะหนูจะบอกให้แล้วทำอะไรก็ราบรื่นนะคะ หนึ่งคือเขากำลังจะกินเขาใช่ไหมเราไปปล่อยเขาเราก็ได้บุญกุศลนะคะที่ใหญ่มากนะ ไปปล่อยเลือกบ่อที่เป็นอภัยทานนะคะที่เขาสามารถปล่อยได้ที่ไม่มีใครจับเขากินนะคะนะเราก็จะได้บุญอย่าไปปล่อยที่แบบซื้อปลาเล็กไปปล่อยปลาใหญ่นะคะปลาใหญ่กินนะเราจะทำบาปด้วยนะคะทำอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องทำเยอะนะ โลละเท่าไหร่กบโลละ100มั้งปลาก็ประมาณ100กว่าบาทเนี่ยแค่นี้เองแค่โลนึงครึ่งโลก็ได้อยู่ที่ตัวเราตัวนึงเราก็ปล่อยได้นะคะไม่จำเป็นต้อง เยอะนะบางคนมีเงินน้อยนะคะก็ไปซื้อตัวเดียวปล่อยก็ได้ก็ถือว่าได้ปล่อยนะคะ ลองดูลองทำดูเป็นประจำแล้วจะรู้ว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะอาจจะไม่มีงานอาจจะมีคนโทรมาก็ได้ว่าเขารับคุณนะอะไรอย่างเงี้ยลองทำดูนะคะเพราะว่าสิ่งพวกนี้หนูทำผ่านมาหมดแล้วนะคะ ตอนแรกหนูก็ไปซื้อปลาเนี่ยแหละค่ะที่ตามวัดตามอะไรมาปล่อยอย่างเงี้ยแต่คืออันนั้นปลาเขาเป็นปลาเลี้ยงใช่ไหมคะเขาก็ซื้อมาเพื่อขายอีกทีแต่เนี้ยคนที่เขากินอ่ะเขาจะกินอ่ะ แต่เราซื้อไปปล่อยเขาอ่ะ เห็นไหมคะหนึ่งชีวิตแลกกับหนึ่งชีวิตนะคะเขาเรียกว่าให้เขาเราก็ได้นะ อาจจะได้ไม่เยอะหรอกค่ะแต่เราก็ได้ใช่ไหมคะเนาะ พูดไปแล้วก็ต่อกันด้วยฮานอย VIP กันแล้วกันเนาะ <laughs> อาจจะพูดเยอะไปนะวันนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็สอนเกี่ยวกับแบบอยากให้พี่ๆทำบุญกันเยอะๆเพราะบางท่านบอกว่าไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางคนก็ได้นะสำหรับสายวิ่งนะคะก็ยินดีด้วยนะอ่ะต่อมาฮานอย VIP ไม่เคยทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังจริงๆฮานอย VIP จะบอกว่าเข้าทุกวันเข้าทุกวันจริงๆไม่ว่าจะวิ่งจะรูทนะเจาะก็แล้วแต่บางวันนะคะเพราะว่าหนูไม่ได้แบบอัจฉริยะขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะคะนะฮานอยเมื่อวานวันที่3 3ตัวออก612ล่างออก68นะคะก็มาตัวรองวิ่งรูท8เจาะเข้าไหมคะเจาะ86ลองไปดูนะคะว่าเข้าหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะยินดีด้วยนะคะต่อมาฮานอย VIP วันที่7นะคะวันนี้ก็สดใสสีชมพู <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยก็พูดกันไปเรื่อยๆนะคะวันที่4นะฮานอย VIP เด่น4ลอง3เน้น45 46 43ลอง32 37 38กัน49 31 046 745 849นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการคำนวณลาวสตาร์ฮานอยและฮานอย VIP จะทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะแต่วันพุธอาจจะเพิ่มมาเลยมาให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนก็สวัสดีนะคะแล้วก็เฮงๆรวยๆค่ะ